สวัสดีค่ะ มาอัปเดตสตรอเบอรี่จ้ะ บ่เหลือบ่หลายแล้วจ้ะ ดูขนาดลูกสุกแล้วหนอน ไอ้แมงอะไรมันก็มาเจาะเนาะ นี่จ้ะ เอาไว้ก็แมงเจาะนี่นะ เห็นบ่ เนี่ย เห็นบ่คะ มันมาเจาะกินหมดเลย เดี๋ยวจะเก็บไปเถอะละนี่ นี่ก็เอาไว้ก่อน ตัวนี้อะเก็บไปก่อนนี่ คันมันมากินหมด ลูกนี่ก็ว่าจะเก็บดูนี่ ก็จะได้กินประมาณนี้ละจ้ะ บ่หลายดอก <laughs> เห็นไหมคะ แมงมันเจาะ เห็นบ่เนาะบัดนี้ มันบ่โฟกัส เห็นเนาะ นี่ เห็นบ่คะ เสียหมด มันลูกแล้ว พอลูกแล้วมันก็ยะหัวขวัญนะคะ ประมาณนั้น เนี่ย จะพามาดูเบี้ย เบี้ยคะน้าเนาะค่ะ ปลูกไว้เล่นๆ แซมไป อันนี้ก็มีแต่ต้นสตรอเบอรี่บ่ได้ปลูก ตอนเดียวที่หาซื้อกระถางแบบเป็นสายแขวน ปีนี้ไม่ได้ปลูก แต่ปีหน้าจะปลูกเนี่ย ก็เบี้ยคะน้านะคะ นี่ก็ยึดพื้นที่หมด น่าเบื่อมาก นี่ เห็นบ่จ๊ะ นี่ มันจะจินเลยแมง เนี่ย มันก็จะเจาะ เห็นไหม เนี่ย เด็ดทิ้งตั้งหลายจ้ะนี่ นี่ เอาไว้งี้แหละ ทำไมเอาไว้ เด็ดออกแล้วก็ไปกินลูกอื่น เห็นบ่จ๊ะ เป็นรูโลโบหมดเลย เนี่ย นี่ก็ดกมาก นี่ฮะ ดก นี่จ้ะ เนี่ย ไหลแบบนี้แหละค่ะ เนี่ย ไหลสตรอเบอรี่แบบนี้จ้ะ ตรงนี้มันก็จะเป็นรากออกเนาะค่ะ เป็นแทงลงดินมันก็จะงอก เห็นบ่จ๊ะ นี่ งอกเต็ม นี่ค่ะ เดี๋ยวก็เบี้ยคะน้าจ้ะ ปลูกคะน้าก่อนปีนี้ ตอนแรกว่าจะปลูกผักกวางตุ้ง เลยปลูกคะน้าอย่างเดียววันนี้ ปีนี้ คะน้าปี 67 นะคะ พ.ศ. 24 จ้ะ เนี่ย สตรอเบอรี่ <laughs> เก็บเอาไปชิมมันหวาน เอาปล่อยไว้ก็ได้จ้ะ แต่ว่าลูกบ่สวยเลย เห็นบ่ เนี่ย ลูกใหญ่นะ เหมือนที่เขาไปเก็บในสวนนะคะ ที่เราไปเก็บ ทำคลิปเก็บในสวนน่ะ แต่ว่า ค่อยๆ นี่ก็คะน้าจะเอาเปียกไข่มาทุบใส่ไข่นมผสมรสเอา นี่ เห็นบ่ นู่น นี่ก็กำลังสุก <laughs> เนี่ย โอ้ย โอ้ย อย่าร่วง อยู่ข้างบนนู่น นี่จะเห็นบ่ เขาก็จิเจาะเนาะ ประมาณนั้น มันก็ห่างๆ เหิงๆ จ้ะ มันบ่ดกเท่าไหร่ เห็นแล้วเนาะค่ะ เนี่ย ประมาณนี้ ปีนี้สตรอเบอรี่ <laughs> ก็คะน้า ปลูกบ่หลายดอกค่ะ เนี่ย เราจะพาไปดูดอกไม้สวยๆ ข้างหน้าบ้าน แต่รกมากเลยจ้ะ เห็นบ่ ดอกอันนี้สวย เม็ดมันร่วงเนาะ เห็นบ่ สีบานเย็น โละอื้อเลย รกอื้อ รกอื้อ เนี่ยค่ะ มีแต่รกนี่ เนี่ยเป็นเบี้ย ไอ้แนวนี่ อันนี้คล้ายๆ โกฐจุฬาลัมพานะ แต่ว่าไม่กินละ เป็นดอกไม้ นี่ก็ดอกไม้ปลูกอยู่บ่ได้เก็บเลยนะนี่ นี่ดอกโบตัน <laughs> รกมาก อยู่กับต้นยาคาจ้ะ รกอื้อเลย เห็นบ่ ปกติมันจะสวยมาก แต่ว่าบ่ได้ ปีนี้บ่ได้เด็ดดอกยาคาออก เห็นบ่ ดอกโบตัน สวยสวย เห็นบ่ สีบานเย็นเลย เขาตัดหญ้าตัดอ้ายนะ อันนี้ก็ดอกไม้ปลูกเองเนาะค่ะ สวย ไม่ได้ทำความสะอาดเลย เดี๋ยว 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 นี่ อันนี้มันยอดคบหรือยอดอะไรเนี่ย นี่รกอื้อเลย อันนี้มันที่ว่ากินก็ได้ ผักไม่ได้เด็ดออกเลย <sighs> ปีไหนดูพอจะทำ โอ้ย โอ้โห หนามตำเหมือนกันนะ เจ็บนะเนี่ย เนี่ย อันดอกนี่ก็สวย เนี่ย สวยมากเลย ไม่ได้เด็ด ตัดไปแช่ดอกเป็นแจกันเนาะ แต่ว่าไม่เด็ดดอก ปล่อยให้เขาสวย ดอกระฆังสีม่วงกับสีขาวเนาะค่ะ รกอื้อเลยจ้ะ แต่ว่ามันก็สวยเด้ล่ะ แต่ตัวเนี้ยสวย เด็ดไอ้นี่ออกก่อน สวยมาก ฮัลโหล
Soll ich schieben?
เด็กน้อย เด็กน้อยเขาใส่รถเข็นเล่นกัน เนี่ย เดี๋ยวจะเด็ดออกเนี่ย มันไม่ใช่ กินก็กินได้ ขออภัย เด็ดออกเลย รกมากเลย รกอื้อเลย เนี่ย บ่เอามือดอกจ้ะ เพราะว่ามันเป็นขนเป็นหนามเนาะค่ะ ประมาณนั้น เนี่ย เด็ดออก สวยดีจ้ะ ดูผักดูดอกไม้สวยๆ ไป นี่มันก็สวยแบบธรรมชาติแบบรกมาก แต่ว่ามันก็สวยอยู่เด้ <laughs> เนี่ยสวยดี เดี๋ยวปีนี้ ปีหน้าเดี๋ยวจะเอาดินมาใส่แล้วก็ปลูกแบบพันธุ์เดียวกันเนี่ยจะพอมันทนหิมะได้เนาะ เดี๋ยวหนึ่งต้นนั่น หนึ่งต้น สอง สามต้นประมาณนั้น เดี๋ยวจะขุดออก ทำความสะอาดแล้วก็จะมาปลูกพันธุ์นี่แหละจ้ะ อาจจะเป็นเอาสีแบบสีอื่นด้วย สีขาวหรือสีชมพูอ่อน หรือสีแดงก็ว่าไป นี่ค่ะ มาทักทายสวนดอกไม้หน้าบ้าน รกมากเลยจ้ะ บ่ได้เก็บได้กวาดเลย โอ้โห ไปเมืองไทยไปอาบน้ำ สระว่ายน้ำ ขาแตกระเหอะเลย น้ำคลอรีนเขาน่ะนะ คลอรีนอะไรเขาเรียกอะ โซ ไปดูโบตันผักต่อนะคะ โอ้ย สวยมากเลย แต่เสียดาย รกอื้อเลยอะ บ่ได้ทำความสะอาดนางเด้ ดอกใหญ่มากปีนี้ สวยอะ สวยไม่มีที่ติ สวยประร่ำประเรือ สวยมาก ปีนี้สวยสวย ดอกใหญ่มาก เดี๋ยวจะเด็ด เดี๋ยวจะเอาเคียวมาเกี่ยว มันมีเคียวเกี่ยวอยู่ อันนี้ก็ดอกไม้ด้วยค่ะ สีขาวนี่ปลูกไว้ เนี่ย <laughs> รกมาก ไปเที่ยวเมืองไทย 3 อาทิตย์รกอือเลยดูนี่ โอเค ไปละ รกดีเป็นยัง <laughs> อันนี้สวยดีบานเย็น ผสมม่วงสวยมากเลย สีบานเย็นเนี่ย ดอกโบตันก็สีบานเย็นได้ล่ะ อันนี้เป็นดอกกุหลาบ ดอกกุหลาบป่า ก็ปลูกไว้คือกัน อันนี้ดอกนี่ก็สวย แต่เขายังไม่ออกดอก นี่ก็ดอกไม้ได้ล่ะนี่ เนี่ย บางทีเราเดินผ่านเราก็มาเด็ด เด็ดออกทีละนิดละหน่อย นี่ค่ะ ดอกเขาจะสีชมพูหอม ไปดูผักต่อค่ะ ชมองุ่นหน่อยหนึ่ง ปีนี้บ่ดกเท่าใด องุ่น ปีนี้อากาศมันเย็นบ่ร้อนจ้ะ มันก็เลยช้า ออกบ่หลายเนาะ มาที่ผักต่อจ้ะ นี่ คะน้า ได้อาทิตย์หนึ่งแล้วจ้ะ 7-8 วันนี่นะ เกือบ 2 อาทิตย์ละ ประมาณนี้ เพราะอากาศมันไม่ร้อนจ้ะ อากาศมันเย็นมันก็เลยไม่งอกเนาะ ถ้ามันบ้านเราปลูกแดดดีๆ นี่งอกเร็ว ผักก็งาม ถูกฝนถูกแดด ผักก็งามเร็ว โอเคจ้ะ จบคลิปไปเท่านี้เนาะค่ะเนาะ ลาไปกับสตรอเบอรี่สวยๆ กับผักกำลังงามๆ เนาะค่ะ พอจะปลูกกระเทียม หรือปลูกกินผักกินแรงๆ อะ เดี๋ยวจะไปหาดอกดาวเรืองมาปลูก หรือว่าต้นกระเทียมหรืออะไรที่ผักที่มันกินแรงๆ อะ มันจะกันไอ้ตัวทากได้เนาะค่ะ ทากมันไม่ชอบแบบหนาม ผักแบบมีขนมีหนามประมาณนั้น ก็ลองมาหาทำหาปลูกกันเนาะ นี่ก็จะต่อสู้กับหอยทากอีกนะเพื่อนๆ ไหนจะแมงผีเสื้ออีกมาไข่ใต้ใบแล้วก็ออกลูกกินใบเกลี้ยงหมดตึ๊บเลย ปลูกผักปลูกนางไม่ใช่ง่ายๆ เนาะค่ะ ถ้าไม่ดูแลไม่ใส่ใจมันก็ไม่งามให้เรากินเนาะ ประมาณนั้นล่ะค่ะ โอ้ย นี่จ้ะ ผักในกระถาง ผักในสวนในกระถางก็สตรอเบอรี่ เดี๋ยวปีหน้าหรือปีนี้แหละ เดี๋ยวจะย้ายกระถางใดกระถางหนึ่งเนี่ย นี่ก็จะย้าย นี่ก็จะย้าย แต่ที่หาไปซื้อกระถางเนี่ย กระถางแบบนี้ สีขาวเนี่ย แบบมันมีหูจับเนาะค่ะ ประมาณนั้น แล้วก็จะใส่แขวนเอาดีกว่า ก็จะเอาไว้เป็นกระถางหรือสองกระถางแค่นั้น นอกนั้นก็จะใส่แบบเป็นกระถางแบบแขวนเอา มันจะดีกว่า กันมาลงแมลงด้วยเนาะค่ะ ปีนี้ก็ยังค่ะ ปีหน้าอาจจะปลูกแน่นอนนะจ๊ะ หรือว่าปีนี้จะเก็บต้นมันใส่กระถางแน่แหละ คอยดูว่าเราจะได้กระถางปลูกไหม นี่ค่ะ ประมาณนี้จ้ะ โอเค สาวไทยก็ขอตัวจบคลิปไว้เท่านี้ค่ะเนาะ ฝนเริ่มมาอีกแล้วจ้ะ เดี๋ยวจะให้ดูบรรยากาศทาง นี่ค่ะ ก้อนเมฆเด้อจ้ะเด้อนั่น พระอาทิตย์อยู่นี่ นี่เห็นบ่คะ มืดเข้ามาแล้วจ้ะ แดดตะครึ้ม เดี๋ยวก็ตกแล้วจ้ะ บ๊ายบาย ไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ ใครชอบสวนผักก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจสาวไทยนะคะเนาะ ไปแล้วจ้า บ๊ายบาย